สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางลาวเช้าลาวเที่ยงนะคะ ประจำวันที่หกตุลาคมหกห้าเนาะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง หกกับเก้านะ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดแปดเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า แปดหกเก้า หกแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง แปดหนึ่งห้า ศูนย์แปดหนึ่งนะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปด หกหนึ่งหนึ่งหก หกเก้าเก้าหกนะคะไอ้ที่สีแดงๆของวันที่ห้าเด้อเราเอามาลงเทียบให้ดูมันชอบออกตามก้นเด้อ เพื่อนๆก็จับคู่ซื้อเอานะ มันมาแนวทางเดียวกันเลยเนาะ มันชอบออกตามตูด บางทีมันก็เข้าสามตัวเลยนะ เป็นบางวัน ต่อไปลาวเที่ยง สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์สามหนึ่ง สามห้าสามหกสามแปด หกศูนย์หกหนึ่ง หกสามหกห้าหกแปด แปดสามหกหกแปดหนึ่ง หกห้าแปด ห้าแปดสาม สามแปดหนึ่ง จับคู่ก็สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม แปดสามสามแปด แปดหกหกแปดนะ ของวันที่ห้าก็หกกับศูนย์ สามกับเก้าเนาะ ก็จับคู่ซื้อเอา สามกับหกมาเหมือนกัน ต่างกันเก้าศูนย์ ห้ากับแปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชอบออกตามตูดย้อนหลังในเด้อบางวันเข้าสามตัวตรงๆย้อนหลังเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ